น่าทานไหม FC เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่มุกดาหารนะคะทุกคน มื้อเย็น มื้อเย็นนะคะ ข้าวหมูแดงหมูกรอบ จานเต็มๆ เลยค่ะทุกคนนะ รับรองเต็มอย่างนี้แหละ จัดเลยค่ะ เดี๋ยวจัดให้เกลี้ยงนะคะ อร่อย อร่อยจริงๆ ค่ะ ข้าวหมูแดงหมูกรอบนะคะ ร้านเก่าร้านเดิมนะคะ นี่ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวนะ ขายตอนเย็นนะ ก่อนถึงซุ้มประตูเมืองหน้าธนาคารกรุงไทยนะคะ มาตอนเย็นๆ ค่ำๆ นะคะ 6 โมงเป็นต้นไปนะทุกคน หมดเมื่อไหร่กลับเมื่อนั้นนะคะทุกคน นี่กับนะ เมนูก๋วยเตี๋ยวทั้งหลาย และก็ข้าว มีข้าวหมูแดง ข้าวหมูกรอบ หรือจะเอาแบบนี้ ข้าวหมูกรอบหมูแดง อร่อยแซ่บหลายเด้อ สิบอกให้นะ ผู้ใดมามุกดาหารอย่าลืมเด้อนะคะ